พรพรรณ รับ วอลเลย์บอลหญิงไทย ไม่แกร่งเหมือนเดิมลุ้นตกชั้นเหนื่อย VNL สองพันยี่สิบห้า พรพรรณเกิดปราชญ์รับ วอลเลย์บอลหญิงไทย ไม่แกร่งเหมือนเดิมลุ้นตกชั้นเหนื่อย VNL สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบสองกคหกสิบแปด ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังคงอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยง ต่อการตกชั้น จากการแข่งขันวอลเลย์บอลแชมป์ลีก สองพันยี่สิบห้า VNL สองพันยี่สิบห้า หลังพ่ายเป็นนัดที่ เจ็ด ติดต่อกันโดยล่าสุดแพ้ให้กับทีมชาติโดมินิกัน ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ในเกมรอบแรกสัปดาห์ที่ สาม นัดที่ สาม แม้สาวไทยจะมีช่วงเวลาที่สามารถสู้กับโดมินิกันได้อย่างสูสี แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถรับมือกับเกมบุกที่แข็งแกร่งของโดมินิกัน ได้ส่งผลให้ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ในสัปดาห์นี้ หลังผ่านการแข่งขัน สิบเอ็ด นัดไทย ชนะเพียงหนึ่งนัดมี ห้า คะแนน รั้งอันดับ สิบเจ็ด ของตารางนำหน้าเกาหลีใต้ ซึ่งอยู่ในอันดับสุดท้าย อันดับ สิบแปด เพียงหนึ่งคะแนน โดยหากจบรอบแรกในตอนนี้เกาหลีใต้จะเป็นทีมที่ตกชั้นอย่างไรก็ตามเกาหลียังเหลืออีกสองนัดที่จะพบกับบัลแกเรียและฝรั่งเศส ขณะที่ไทยเหลือเพียงแมตช์สุดท้ายกับแคนาดาในวันอาทิตย์นี้ หลังจบการแข่งขันพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตของทีมชาติไทย ให้สัมภาษณ์เมื่อถูกถามว่าได้อะไรจากทัวร์นาเมนต์นี้ที่จะช่วยเตรียมความพร้อมสำหรับศึกชิงแชมป์โลกเธอกล่าวว่าจริงๆแล้วฉันไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับการไปชิงแชมป์โลกเลยค่ะฉันแค่พยายามไม่คิดถึงเรื่องตกรอบแล้วหันมามองว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรสำหรับสัปดาห์หน้าหรือแม้กระทั่งปีหน้าด้วยซ้ำ ปีนี้เราเล่นกันได้ไม่ดีเท่าไหร่แถมยังมีผู้เล่นหลักบาดเจ็บหลายคนทีมก็เลยไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมแต่เราก็มีผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนเข้ามาหนูคิดว่าการได้มาอยู่ที่นี่เป็นเรื่องดีมากเพราะทุกคนได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ร่วมกันในทีมค่ะ เมื่อถูกถามถึงความคาดหวังในแมตช์สุดท้ายของ VNL สองพันยี่สิบห้า พรพรรณกล่าวว่าพวกเราหวังจะชนะค่ะเราจะพยายามอย่างเต็มที่และพวกเราก็ยังมั่นใจมากแม้จะพ่ายมาตั้งแต่สัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองและยังชนะได้แค่นัดเดียวแต่เรายังเชื่อว่าเราทำได้เรามีความมั่นใจเต็มร้อยว่าต้องชนะให้ได้ในเกมสุดท้ายนี้ค่ะ